สวัสดีครับ FC มื้อนี้มาพบกันในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 สำหรับมื้อนี้ผมก็สินำเลขสูตร แต้มรวม 2 ตัวบนมาให้ FC ได้รับชมนะครับเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาเฮามาเบิ่งสูตรแต้มรวม 2 ตัวบนนะครับเนาะ นี่ครับ สูตรแต้มผ่านนะครับเนาะนี่ครับ สำหรับสูตรแต้มนี่ก็ชน 3 สูตรครับเนาะงวดที่ผ่านมาชน 3 สูตร ก็ได้เลข 3 ตัวนะครับได้ 2 3 และ 8นะครับเนาะ เลขที่ออก 044 2 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ก็คือ 44นะครับเนาะก็คือแต้ม 8แต้ม 8 เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เขามาตามเบิ่งนะครับเนาะ ว่าจะได้แต้มตัวใดนะครับเนาะ จะถูกใจ FC หรือไม่ อันนี้ก็พิจารณาเบิ่งท่านใดที่ชอบเลขแต้มนะครับเนาะ สำหรับ งวดที่ผ่านมา ออก 44ครับสูตรของเฮาก็ แต้ม8ครับแต้ม8นะครับเนาะนี่ก็แต้ม8แต่ว่าบ่มี 44นะครับเนาะ ไม่มี 44นี่ก็คือแต้ม8เขาแต้มที่เขาแต้ม8นะครับเนาะแต่ไม่ขาดอยู่ 44ขาดอยู่ 44เอามาตามเบิ่งนะครับเนาะเอามาตามเบิ่งวันนี้ ก่อนไปรับชมเลขแต้มก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วมาเบิ่งสูตรแรกสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่เคยนำลง หลายงวดแล้วใส่งานนะครับเนาะนี่ครับ ก็นำลงตอนแรกกับเดินมา2งวดนะครับเนาะแล้วก็มา ลดงวดที่ออก665นี่ครับแล้วก็ พักงานเอาไว้อีกอย่างหนึ่งก็ผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับเนาะนี่ครับช่วงนี้ไม่ค่อยจะสบายก็เลย ตามนี้เลยนะครับเนาะ แต่ว่างวดที่ผ่านมากลับมาลงอีกสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะบ่ได้เฮ็ดเลขแต้ม ประมาณ งวดที่ผ่านมา ได้เฮ็ดอยู่แต่ว่างวดก่อนบ่ค่อยสบายนะครับเนาะ ครับเลขที่ออก044นะครับ044 แต้ม8นะมาที่แต้ม8นะครับ ก็ถือว่าสูตรนี้เดินต่อนะครับสูตรเก่าแล้วเนาะ ผ่านนะครับผ่านเดินต่อ นะครับทาสีให้เรียบร้อย พอเขาเดินผมก็ติท่าเฉพาะงวดที่เขาเดินจริงนะครับที่ท่าสีแดงๆแบบนี้แล้วก็ งวดที่คำนวณย้อนหลังไปผมติว่าท่านะครับ การย้อนหลัง เขาอยู่แล้วนั่นแหละนะครับ ย้อนหลังเข้าอยู่แล้วนะครับเดินหน้านะครับงวดที่เดินหน้าก็คืองวดที่ทาสีนี่ครับ สีออกเขียวๆนี่ครับ งวดที่เดินจริงนะวิธีคำนวณครับวิธีคำนวณสูตรนี้ เฮาสิใส่หลักสิบเลขหมุน ครั้งที่สอง บวกกันสองครั้งแล้วก็บวก หลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่สองครับเนาะ หลักร้อยหมุนครั้งที่สองก็คือเลขสองสองบวกกันสองครั้งแล้วก็ บวก หลักหน่วยเห็นไหมบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สอง 2 2 5 2 2 5เพราะว่า หลักร้อยบวกกันสองครั้ง คือเลขสองนะครับบวกสองครั้ง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า จะได้เก้า 0 1พอได้ตัวที่สาม สูตรนี้บวกสองนะครับ ที่สามบวกสองแล้วก็ตัวที่สี่ก็บวกสองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เดินไปสองตัวข้างหลังนี้แล้วนะเดินเลี่ยงไปเลย หนึ่ง เดี๋ยว หนึ่งบวก สองเป็นสาม สาม บวกสองเป็นห้า ก็ได้ห้ากับหกครับ ตามนี้เลย9 0 3 9 0 1 3 5 6เนี่ยตามนี้เลยครับเนาะ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่17ถูกนี้ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่17หลุดหนึ่งงวดแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งสูตรที่ผ่านเข้ามา สูตรที่สองผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนะเนาะ สูตรที่สองสูตรนี้คำนวณลงในงวดที่ผ่านมานะครับเป็นงวดแรก ระยะ10 งวดนะเนาะเดิน10 งวดระยะสั้นๆครับเป็นสูตร6ตัวนะเนาะ งวด ที่ผ่านมา เลขที่ออก0 4 4 44คือแต้ม8นะครับ มาที่แต้ม8แต้ม8มา2งวดซ้อนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ผ่านเป็นงวดแรก ครับในท่าซีให้ งวดแรกเลยนะครับท่าซีให้งวดแรก สีเขียวฝั่งนี้ เดินมาแล้ว11งวดงวดต่อไปที่เป็นงวดที่12นะครับครับเป็นงวดที่12ถ้าเดินต่อนะครับ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่3บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่3บวก9คงที่มีค่า x ตัวที่2ครับ ได้1ตัวเดินมาตัวที่2บวก2แล้วก็เดินเลี่ยงไปเลย มาเบิ่งร้อยหมุนครั้งที่3และหน่วยหมุนครั้งที่3ครับร้อยหมุนครั้งที่3ก็คือ เลข0หน่วยครั้งที่3ก็คือเลข3 0บวก3 0บวก3บวก9คงที่3บวก9เป็น12ได้2เป็นตัวแรก2แล้วก็3นะครับ3บวก2เป็น5 5พอได้5แล้วก็นับเรียงไปเลย5 6 7 8นะครับ จะเดินต่อหรือไม่ สูตรเก่าทั้ง3สูตรเลยสูตรเก่า นำลงเป็นงวดที่2นะครับ ขอให้เดินต่อครับนะ เข้ามาเบิ่งสูตรที่3สูตรที่3นะครับนะ สูตรที่3นี่เป็นสถิติ อยู่ที่9งวดนะเดินมาที่9งวด เดิน9งวดเป็นสูตร5ตัวนะครับเป็นสูตร5ตัว กับวิธีคำนวณกับอะไรหลายครับแค่เอา นะครับ หลักหน่วยเลข หมุนครั้งที่1เอามาเดินแต้มเลยครับ มาเบิ่งงวดที่เข้าก่อนครับเนาะ เลขที่ออก0 4 4นะครับ0 4 4 แต้ม8นะครับเนี่ยแต้ม8งวดที่แล้ว เดิน ที่แล้วเดินเป็นงวดแรก นะครับทาสี ให้งวดที่เดิน งวดแรกเลยนะครับ ที่เหลือเป็นการย้อนหลังไปนะครับเนาะ นำลงช่องจริงคืองวดนี้จะออก044เนี่ย อันนี้เลยมาเบิ้ง งวดนี้นะครับเนาะว่าที่ได้ตัวใดนะครับ เราจะเอาหลักหน่วยเลขหมุน ครั้งที่หนึ่งนะครับมาเลยนะครับเนาะ หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่ง หน่วยหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือเลข4มาเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ เอามาเดิน4 5 6พอได้ถึงตัวที่3เลข6นะครับเนาะก็จะมีค่า x นะครับมีค่า x บวกนะครับ ได้ครึ่งวันแรกเลยนะครับได้ครึ่งวันแรกเลย พอถึงเลข6 6บวก2เป็น8นะครับ ได้คือกันเลย6บวก2เป็น8 8แล้วก็9นะครับเรียง ตามนี้เลย ลงเป็นงวดที่2นะครับ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่11ครับ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่11เพิ่งเดินงวดแรก ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง ผมเขียนสูตรแรกก่อนนะครับเนี่ยผมยังไม่ได้เขียนเลยเพราะว่าผม เพิ่งจะกลับมาจาก ทุ่งนาครับละไปเกี่ยวเข่าเปิดมือแล้วละเมื่อนี้ ผมก็เมื่อยคือกันแต่ผมก็ได้ เวลามาลงคลิปให้ที่รับชมแล้วละครับ901356สูตรแรก901356 901356ครับสำหรับสูตรแรกครับเนาะ เอามาบังสูตรที่2สูตรที่2ครับสูตรที่2คือสูตรนี้ครับ 2 3 5 6 7 8 2 3 5 6 7 8 2 3 5 6 7 8ครับเอามาสูตรสุดท้ายครับสูตรสุดท้าย4 5 6 8 9 4 5 6 8 9นะครับ สามสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วครับเนาะแต้มรวม2ตัวบน ตัวที่ชนเลข9ชน2สูตรแล้วเราจะเอาตัวที่ชน3สูตรเนาะ คอยว่าหลาย FC นะครับ เลข0มีสูตรเดียวเลข1มีสูตรเดียวเลข3มี2สูตร เลข5นะครับ1สูตร2สูตร3สูตรเนี่ย5ชน3สูตร ตัวที่ชน3สูตรเหมือนงวดที่แล้วงวดที่แล้วชน3สูตร เลข6มี1สูตร2สูตร3สูตรนี่7มีสูตรเดียว8มี2สูตรเนี่ยครับ เราจะเอา ที่ชน3สูตรเลยเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นสูตรเก่าถ้าเขาเดิน ตัวก็จะได้แค่5กับ6ที่ชน3สูตรเนี่ย แต้มรวม2ตัวบนได้น้อยมากงวดนี้ ได้5กับ6 5และ6กับ FC แต้มรวม2ตัวบนจะเดินต่อหรือไม่ งวดที่แล้วได้เลข8นะครับงวดที่แล้วชนที่เลข8นะเลข44ที่ออก นะครับตามนี้เลย FC ใครชอบ แต้ม5ใครชอบแต้ม6ก็จัดไป5กับ6นี่ครับแต้มรวม2ตัวบน งวดประจำวันที่16 16/11แล้วก็67นี่ครับ แต้มรวม2ตัวบนนะ FC ก็ แคปหน้าจอไว้ท่านใดที่ชอบ นำไปพิจารณาเบิ่งถ้าบ่ชอบ ก็ผ่านเบิ่งเพื่อความบันเทิงเพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ ว่าเลขสิออกตัวใดเป็นแค่แนวทางเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าบ่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อน้อยนำเนาะ จะมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมนะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ